สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสี Solvalitt จากโจตุนกันนะคะ Solvalitt เป็นสีซิลิโคนอะคริลิกชนิดหนึ่ง ที่มีคุณสมบัติทนความร้อนได้สูงสุดถึง 600 องศาเซลเซียส สามารถใช้ได้ทั้งภายนอกและภายใน เหมาะสำหรับงานที่ต้องการการปกป้องพื้นผิวจากความร้อนและสนิม เช่น งานโครงสร้างเหล็ก เตา เครื่องจักร หรืออลูมิเนียมที่ผ่านการเตรียมผิวมาอย่างดี ตัวสีถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานได้อย่างทนทานต่อความร้อนต่อเนื่อง แต่ไม่เหมาะกับงานใต้น้ำหรืองานที่ต้องจุ่มน้ำโดยตรง มีให้เลือกหลายสี นอกจากนี้ยังมีรุ่น Solvalitt Alu ให้เลือกตามความเหมาะสมของงานอีกด้วย อีกทั้ง Solvalitt ยังใช้สารละลายตะกั่วอะซิโตนทำให้ยึดเกาะได้ดี และคงทนต่อสภาวะต่างๆ คุณสมบัติเด่นของผลิตภัณฑ์นี้คือ ปริมาณของแข็ง 43%ความหนาแน่น 1.3 กิโลกรัมต่อลิตร จุดวาบไฟที่ 26 องศาเซลเซียส และมีค่าการปล่อยสาร VOC ตามมาตรฐานสากลค่ะ สรุปแล้ว Solvalitt คือสีทนความร้อนที่มีประสิทธิภาพสูง เหมาะกับงานอุตสาหกรรมที่ต้องเจอกับอุณหภูมิสูง และต้องการการปกป้องที่ยาวนานค่ะ และถ้าคุณกำลังมองหาสีคุณภาพแท้จากโจตุน ขอแนะนำให้มาที่โตเพน ที่นี่มีสินค้าครบ ครบวงจร พร้อมให้คำแนะนำโดยผู้เชี่ยวชาญ มั่นใจได้ว่าคุณจะได้สินค้าคุณภาพดีแน่นอน โตเพน โตไปด้วยกัน ง่าย สบาย คุ้มค่ะ